ฉะนั้นเราได้พัสดุเพิ่งรับมาเมื่อกี้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่นิวแกะพัสดุพี่นิวเพิ่งตื่น
เฮ้ย
นี่คือกล่องอะไร
มันคือกล่องอะไรกล่องไปรษณีย์หรือเปล่า มันคือของหนู
คืออะไร
โอ้มันคือของเล่น
เซอร์ไพรส์
แม่หรอก
แม่หลอกว่าเป็นของใช้
นี่
แต่จริงๆแล้วแอบสั่งของเล่นมาให้อีกแล้ว มา แกะเลย มันคืออะไร
อะไรเนาะแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันคือสีน้ำอ่ะมันสีน้ำอีกแล้วเฮ้ยไม่ได้ของนี้ให้เป็นอันของน้องแล้วกัน
ว้าวไหนถอดถุงออกก่อนสิ
มันสามารถเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เพราะว่าสั่งมาแค่อันเดียวให้เล่นด้วยกันเพราะโนเบลยังใช้ไม่เป็นมันคืออะไร
แล้วมันใช้ยังไง
มันใช้ยังไง
มันคือปืนเป่า bubble นะครับ
ก็คือมันจะมี 69หลุม
แล้วมันเล่นด้วยกัน แล้วเขาก็จะมีอะไรบ้าง
ในกล่องเขาก็จะมีอันนี้ให้
เฮ้ยแม่อย่าก่อนนะ
เอ้ยเขามีถ่านให้ด้วย
เขามีถาด
เขามีถ่านอันนี้ให้ด้วยในกล่องเขาก็จะมี
นี่ เขาไม่อันนี้ให้ด้วย
ถ่านแล้วก็มีน้ำอันนี้ให้2อัน
แม่
ไหน
แม่
นี่อันนี้
สติ๊กเกอร์
แล้วก็จะมีสติกเกอร์เหมือนให้ติดตรงตัวปืนครับผมครับผม โอเคเดี๋ยวให้ติดสติกเกอร์ครับนี่ทั้งหมด69หลุมก็ไม่มีหลุมไหนเสียหายใช้ได้มีเดี๋ยวเราไปอ่านคู่มือการใช้นี่แม่สั่งฟองอันนี้มาด้วยฟองอันนี้ ก็คือเป็นซองเพิ่ม
ฟอง
ก็ไว้ค่อยเทใส่ขวด สั่งมา5ซอง อันนี้เขาไม่ได้ให้นะคะเขาให้แค่2ขวดนี้แต่อันเนี้ยคือสั่งเพิ่มเอง
เพิ่มอีก
ใช่เป็นฟองใช่ นี่ตัวปืนเราเปิดออกมาแกะจากตรงนี้ นี่ อันนี้นะครับเราก็แกะออกมา นี่แล้วก็แกะออกมาเสร็จ ปึ๊บ นี่อันนี้เป็นแบบชาร์จก็ได้นี่สาย USB เขามีสาย USB ให้1อันแล้วก็เป็นตัวถ่าน เดี๋ยวเรามาประกอบกันก่อนครับผม นี่อันนี้เราก็ต่อขั้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้ไว้ แล้วเราก็จะปิดฝาฝามันอยู่ไหนเอ่ย ฝามันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา นี่เราก็เสียงมีเสียงทำงานเดี๋ยวยังไม่ปิดนะอันนี้ฟังเสียงทำงานก่อนนะ เย้พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังจ้าเด็กๆมีไฟด้วยนะมีไฟด้วยเห็นไหม
พร้อมแล้ว
รอ
มา
อย่าพึ่ง เด็กๆรอก่อนครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยอ่ะ
แล้วก็
นี่ต่อไปพี่นิวในส่วนพี่นิวจะเทน้ำลงไป
เทน้ำลงไปแล้วก็จุ่มอันนี้ลงไปแล้วก็มันก็จะมีฟองพอเรายิงอ่ะ
เทน้ำ
เทลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ว่ามันมีฟอยล์เหรอ
มีฟอยล์
มี ได้ไหมอ่ะพอละ <laughs> ฉีดแม่ด้วย โนเบลเป่าให้แม่ เทเต็มถาดเลยลูก เขาให้มา2ขวดนะ นี่ ใช
ขวดนี้ยัง
่ อุ้ย อันนี้เขาไม่ได้ให้ตรงเนี้ยแม่ไม่แน่ใจตอนแกะออกมามันไม่มีน็อตตรงนี้อันนี้ก็เลยใช้ยางรัดไว้กลัวมันหลุด ไหนพี่นิวลองสาธิตให้ดูซิ ทำยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ย
จุ่มปืนลงไป
ยกขึ้น
นี่ทีนี้ก็คือ
ไหน
เอาได้ทีเนี่ย
ลองเป่าสิวู้
เนี่ยมีตั้งดิ
โนเบลยิงเลย ยิงเลยโนเบลก็ยิงได้เนาะ
โอ้
คนละ5ปื๊ด
เป็นห้าปืน
ยิงเลยลูกยิง ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว
จะหมดแล
นี่น่าจะฟองให้ญ่ได้
ว
หมดแล้ว
เอาไปจุ่มเอาไปจุ่มต่อไป
จะบูเลยอ่ะ
ต่อไปตาฮะ ตาพี่นิวต่อไปตาพี่นิวครับ
ตามพี่คนละทีคนละที
สลับกันนะสลับกัน ต่อไปน้องรอตาพี่ก่อนตาน้อง น้องรอน้องรอดูพี่ทำให้ดูพี่ทำ อู้ อู้ ต่อไปตาน้องตาน้อง วุ่นวายมาก <laughs> ซื้อมาอันเดียว ต่อไปตาน้องยิงน้องยิงทางนี้ครับยิงเลยยิงใส่แม่เลยไหนลองยิงใส่แม่สิครับ ไหนอู้ว้าโอ้โห bubble เลย bubble เยอะเลยว้าว
จะปุ๊บมีได้เลยอ่ะ หมดแล้ว ไป
ออกไป <laughs>
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ต่อไปพี่
1 2 3 4
อู้
หมดแล้วหมดเร็วมาก
ต่อไปตาน้องตาน้องจุ่มให้น้องหน่อย
โอเคไป
ถึงคิวน้องถึงคิวน้อง น้องยิง
นี่ต้องสละให้สองคนแม่สละให้สองคนเลยใช่ไหมปืนเนี่ย
ให้สลับกันครับเล่นด้วยกันสลับกันครับอู้
โอ้
หู
อ้าวหมดแล้ว
ต่อไปตาพี่ครับ สลับกันนะลูกนะ ไม่เอา ไม่เอา สลับกันครับ ต่อไปตาพี่เล่นบ้าง อู้ว้าว หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
ต่อไปตาน้อง
น้อง
น้องรอ น้องรอ มา ตาน้อง ไหนไหน น้องหันมายิงทางนี้ น้องยิงเลย ว้าว ลมพัดไปทางนู้น โอ้โห โอ้โห ว้าว
อ้าวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าว บ๊ายบายก่อน สองคนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบา
บายบายเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ย จุ๊บ ขออนุญาตไปเล่นก่อนนะคร
ขอัเรือไปให้ตัวนะครับ
บ
ว้ายบับเบิ้ล โอ้โหเยอะมากเลย